นี่ปั้นกลมๆแบบนี้ แล้วลง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สุกี้ตี๋น้อยเดี๋ยววันนี้ติจะพาไปกินเมนูที่เขาแบบว่าเอามาทำกันไปไวรัลใน TikTok อะเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันสามารถ adapt เป็นเมนูอะไรกันบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับรอคิวมาชั่วโมงกว่า อ๋อ43ป่ะเมนูทุกคน เยอะนะ แล้ว มันต้องกดน้ำดื่มนะครับเป็น refill เนาะแล้วทุกคนที่เราสั่งไป เหมือนโอ้โหโอ้โหโอ้โห signature เขาบอกว่าอร่อยมากๆนะครับกับหมูไม้ไผ่เนาะเราก็ต้องลองกันเลยเดี๋ยวเราจะมาผสมกันเลยนะครับว่าวันนี้เราจะมากินเมนูอะไรตามที่ฮิตดังใน TikTok บ้างทุกคนเราก็ต้องเมนูแรกเราก็ต้องเอากุ้งนะครับมาล้อมแบบนี้อันนี้ทำได้แค่นี้แหละครับเพราะว่าแกะเองเนี่ยมันแบบไม่ไหวแล้วมือเปื้อนหมดแล้ว อันนี้คือดูเขามานะ ได้แล้ว แล้วก็จุ่มนับ1 2 3 4 5 วิทุกคน5 วิ5 วิคนหมูนุ่มมากไปลองทำน้ำซุป เป็นแบบเค็มนัวๆ ต่อไปน้ำดำ น้ำดำเข้มข้นอร่อยทุกคนหอมมากเอาปลาหมึกแบบนี้นะทุกคนมาแล้วก็ยัดไส้ลงไปอย่างนี้เป็นหมูยัดด้วยทุกคนใส่ชีสลงไป ตัวตุ้งๆอย่างนี้ แล้วก็ลวกทุกคน มาแล้วทุกคนโอ้เป็นปลาหมึกนะครับยัดไส้หมูนะครับเป็นหมูไม้ไผ่แล้วก็มีชีสทุกคนซึ่งเรายังไม่เคยรู้นะว่าน้ำจิ้มมาอร่อยไหมเดี๋ยวชิมจิ้มก่อน เป็น หวานเปรี้ยวหวานเปรี้ยวนะไม่ใช่เปรี้ยวหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวอร่อยผมหอมแต่ว่าไม่เผ็ดนะ เอามาก แล้วก็หมูแผ่นแบบสไลด์แบบนี้เอามาลอง แบบนี้ลงไปชีส ใส่กุ้ง หมู ชีสอีก นี่แล้วปิด จากนั้นลำลงลวกในที่ที่มีพื้นที่ซึ่งตอนนี้ไม่มีพื้นที่แล้ว โอ้มีทบอลที่แบบไม่ค่อยเป็นมีทบอลเท่าไหร่ คือของมันเข้ากันมากชีสหมูแล้วก็กุ้งนะมีความกรึบของกุ้งแล้วก็หวานอร่อยนี่ อันนี้เป็นไก่คลุกไข่เราจะคลุกกับไข่แบบนี้ นี่ แล้วก็เอามาลวกทุกคนดู ไข่คลุกกับไข่ ไข่นุ่มมาก พอเป็นไข่แล้วมันฉ่ำกว่าเดิมอันนี้นะที่คิดเองก็คือเราจะทำหอยเชลล์นะครับเป็นหอยเชลล์ลวกนะครับกับชีสลงหอยเชลล์ลงไม่ใช่หอยเชลล์ <laughs> อันนี้คือหอยแมงภู่ ราดลงไป เข้ามาก ใช้ชีสครับทุกคน คลุก ให้เข้ากันให้เป็นมีสซึ่งเราก็ใช้มือนี่แหละเข้ากัน กลมแบบนี้ แล้วลง อนามัยถูกลืมมากมีสบอลของเราคอมพีสทุกคนดูปรุงใหม่นะ ปรุงแบบใส่พริกเพิ่มแล้ว หมูข้างในไม่สุก เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับสุกี้ตี๋น้อยนะครับกินกันเองนะครับทุกคนแต่ว่าบอกเลยว่าคือคุ้มมากจริงๆก็ถ้าใครมาแล้วใครลองเป็นยังไงชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์กันบ้างนะครับว่ามีเมนูไหนที่แนะนำแล้วก็อันไหนอร่อยที่ทุกคนถูกใจบ้างคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจขันติและช่องขันติด้วยนะบ๊ายบาย